เมืองนะครับผมเป็นตัวแทนของเพจ kradanbogboon หล่อพระ มาถวายพระศิวลีทองเหลืองในโครงการถวายพระศิวลีทองเหลือง 99 วัด 111 กองนะครับผมชื่อเจ้าภาพกองนี้ก็คือนายจุลเกียรติสิริสุขวัฒนา นางสาววรรักษ์นครแสน นางสมพรนครแสน นายวิเชียรสิริสุขวัฒนา นางสิริกุล และเจ้าภาพทั้ง 111 กองพร้อมใจร่วมกันถวายพระศิวลีพร้อมกันนะครับ เตรียมรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนสีลิสสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ